นี่ครับ รับประกันนะครับกดดีแน่นอนนะครับเราปรับระดับได้ถึงสี่ตำแหน่งเลยนะครับ นี่ครับไถแบบวางคาดนะครับ ก็เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้วางคาดนะครับ ก็ดินค่อนข้างแฉะนะครับถ้าดินแฉะเปียกแบบนี้ผมก็แนะนำให้เป็นรูสองนะครับหรือว่ารูหนึ่งก็ได้นะครับ เขาจะปล่อยดินออกเร็วนะครับทำให้รถไม่หนักนะครับ ก็มีหลายคนถามมาว่าจะหนักรถไหมถ้าติดคาดแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันขึ้นอยู่กับการออกแบบและดีไซน์ของคาดนะครับ แต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ทำงานได้ดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้อง อ่าเสียเวลาถอดเข้าถอดออกเหมือนโรตารี่นะครับ ก็สามารถสามารถใช้แทนได้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นรถไถยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับผมโครงผานเป็นของ เค ที วี นะครับเฮียไก่นะครับ ตอนนี้ใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ คุณพ่อสั่งคาด เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งให้นะครับตัวนี้ก็นี่ครับ ทางนาคุณแม่นะครับอยู่นครราชสีมานะครับ พึ่งหวานนะครับนี่ฝนตกมาใส่นะครับข้าวกำลังงอก ครับ ทางนี้แกทำเป็นป่ามันครับไร่มัน ไร่มันสับปะหลังแล้วก็เป็นข้าวนะครับ นะครับเป็นโครงผานนะครับนี่ตำแหน่งการยึดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สองฝั่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับโครงผานด้านล่างนะครับนี่เป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีสันกระดูกโผล่ออกมาเหมือน อ่ารุ่นทั่วๆไปนะครับเราก็ กลับอีกด้านหนึ่งนะครับที่เรา เชื่อมมานะครับก็ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับการติดตั้งนะครับก็จะมองดูตัวนี้นะครับนี่ มองดูฝั่งล้อฝั่งนี้นะครับเป็นเกณฑ์นะครับเพื่อนี่ครับในการยกขึ้นติดตั้งนะครับก็ผมจะพับคาดไปแบบนี้นะครับในการจัดส่งแบบออนไลน์ไปนะครับก็ผมจะยกคาดเอ่อพับคาดแบบนี้ลูกค้าก็ยกคาดขึ้นนะครับแล้วก็ เล็งตำแหน่งฝั่งนี้ให้ตรงกับล้อเนี่ย หรือจะเนี่ยครับ จะประมาณนี้แล้วก็ขายึดเขาก็จะ ตรงตำแหน่งตัวนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ สามารถใช้ประกับนะครับ ประกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ล็อกได้เลยนะครับก็ตัวนี้ไม่มีสันกระดูกก็เอาตัวที่ไม่มีสันกระดูกนะครับขึ้นนะครับก็สามารถล็อกติดกับผานไถได้เลย ก็จะมีน็อตให้สี่ตัวนะครับก็ขันแค่น็อตสี่ตัว ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ในส่วนของการปรับก็จะมีนี่ครับ ฟันตั้งฟันนอนเราก็ปรับตัวนี้เดี๋ยวเราจะพา พ่อนะครับไปลองนะครับ ไปลองไถดูก่อนว่าสภาพพื้นดินนะครับแบบนี้นะครับต้องอยู่ในระดับที่ เท่าไหร่นะครับในการปรับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในการติดตั้งก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับหรือจะแอดไลน์มานี่ครับ ค้นหาใน Facebook ก็ได้นะครับ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับก็จะขึ้นเพจ Facebook นะครับ ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปส่งอีกเจ้าหนึ่ง เป็นสี่สิบแรงเหมือนกันนะครับ เป็นรถรุ่นสี่สิบแรงนะครับก็ เจ้านี้ก็ ลูกค้าเคยสั่งไปแล้วนะครับก็ไถกบตอฟางนะครับ ลูกค้าเห็นการใช้งานดีก็เลยแนะนำต่อกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ ไว้วางใจแล้วก็ไปค้นหาในเพจ Facebook นะครับเอ็มสอเจริญการช่างเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอนะครับการทดลองคราดติดผานรถไถเอ็มสอเจริญการช่างนะครับตอนนี้ดินค่อนข้างเปียกแฉะเลยนะครับผมก็เลยปรับ ตำแหน่งรูนะครับให้คุณพ่อนะครับอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับรูที่สองนะครับ ก็จะทำให้ฟันเขาลงเยอะกว่าการกดนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ถ้าฟันลงเยอะกว่าการกดก็ จะทำให้การปล่อยดินนะครับของคราดเนี่ย เร็วนะครับ ปล่อยออกเร็วก็จะทำให้รถไม่หนักนะครับ ก็สามารถปรับระดับได้ถึงสี่ตำแหน่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหลายๆรอบนะครับว่าจะเป็นยังไงในการไถนะครับ ตอนนี้ดินเปียกแฉะเลยนะครับเนี่ย เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับของคุณพ่อนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ไถมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยครับ นะครับตำแหน่งที่เราไถรอบใหม่นะครับไถรอบใหม่ไถเปิดรอบใหม่คือถ้าคาดมันอ่าหน้ามันแหงนขึ้นแสดงว่าล้ออีกฝั่งหนึ่งนะครับยังไม่ได้ลงร่องในส่วนของนี่ครับ ร่องไถร่องนี้นะครับต้องรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็การทำงานคาดก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ อยากให้พ่อไถหลายๆรอบดูจะเป็นยังไงนะครับ ก็ชุดนี้ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับก็เป็นรุ่นสามสิบเก้าแรงนะครับยันม่านะครับคูบูต้าก็มีนะครับมีทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ ไถแบบบางคาดนะครับเนี่ย นะพ่อไถอีกสักสองรอบนะครับ การติดตั้งง่ายครับง่ายนิดเดียวเลยนะครับก็เราทำอุปกรณ์ให้ตรง ตรงรุ่นนะครับ ก็จะปรับปรับในส่วนของผานไถใหม่นะครับนี่ ในการไถวางคาดนะครับเนี่ยคาดเขาก็จะอยู่ในระดับ center เป็นสูตรของทางร้านนะครับว่าในการตั้งนะครับก็จะ อยู่ในสูตรของทางร้านเลยว่าในการตั้งผานไถเราเอ่อตั้งคาดขาคาดเรานะครับต้องอยู่ในสูตรคำนวณนะครับ เนี่ยครับ รับประกันนะครับกดดีแน่นอนนะครับเราปรับระดับได้ถึงสี่ตำแหน่งเลยนะครับ นี่ครับไถแบบวางคาดนะครับ ก็เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้วางคาดนะครับ ก็ดินค่อนข้างแฉะนะครับถ้าดินแฉะเปียกแบบนี้ผมก็แนะนำให้เป็นรูสองนะครับหรือว่ารูหนึ่งก็ได้นะครับ เขาจะปล่อยดินออกเร็วนะครับทำให้รถไม่หนักนะครับ ก็มีหลายคนถามมาว่าจะหนักรถไหมถ้าติดคาดแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันขึ้นอยู่กับการออกแบบและดีไซน์ของคาดนะครับ แต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ทำงานได้ดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้อง อ่าเสียเวลาถอดเข้าถอดออกเหมือนโรตารี่นะครับ ก็สามารถสามารถใช้แทนได้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับช่างเอ็ม สอเจริญการช่างหรือจะ add ไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับผม เนาะ ในการพับขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราไม่ต้องถอดเข้าถอดออกยากเหมือนโรตารี่นะครับก็ใครสนใจก็ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับหรือจะ add ไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ นี่ครับ เป็นการไถแบบวางคาดนะครับ รับประกันว่าเรียบเนียนแน่นอนเดี๋ยวมาดูฝั่งที่ไม่ได้วางคาดนะครับนี่ อ่าเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นแบบนี้ครับเพราะว่าในการปลูกมันสำปะหลังเขาจะยกล่องนะครับพอยกล่องแล้วเราไถไม่ได้วางคาดก็จะเป็นคลื่นแบบนี้นะครับในส่วนไถวางคาดเขาก็จะปรับ พื้นที่ให้เราเป็นแบบนี้นะครับก็หยอดข้าวโพดหยอดข้าว หยอดข้าวโพดหยอดข้าวปลูกมันได้หมดนะครับผมเนาะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับช่างเอ็ม สอเจริญการช่างเนาะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ